เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเอาปัญญายาณที่มีอายุกว่า สองพันห้าร้อย ปี มาเจอกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าล้ำที่สุดในยุคเราอย่าง เอ ไอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยนหนังสือให้เป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ แต่มันคือภารกิจครั้งประวัติศาสตร์เลย ที่จะปลุกคำสอนในพระไตรปิฎกให้กลับมามีชีวิตชีวา และตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้อย่างแท้จริงค่ะ หัวใจของภารกิจทั้งหมดนี้สรุปได้สั้นๆ ในวิสัยทัศน์นี้เลยครับ คือพระไตรปิฎกต้องเป็นคลังธรรมแห่งชีวิต ปัญญาและสังคม คือต้องไม่ใช่แค่คัมภีร์ที่เก็บไว้บนหิ้งอีกต่อไป แต่ต้องเป็นเครื่องมือที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย และเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของผู้คนในยุคดิจิทัลได้จริง ๆ เอาละครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันใน ห้า ประเด็นหลักๆ นะครับ เริ่มจากความท้าทายแรกสุดเลย จากนั้นไปฟังเสียงจริง ๆ จากผู้ใช้งาน แล้วมาดูกันว่าเทคโนโลยีตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก่อนจะไปสู่ภาพวิสัยทัศน์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และปิดท้ายด้วยแผนการที่จะสร้างปัญญาสำหรับยุคใหม่ครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ จากคลังข้อมูลดิจิทัล สู่ ความท้าทายที่เป็นรากฐาน เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคัมภีร์ในรูปแบบดิจิทัล จริง ๆ แล้วการเดินทางสู่ดิจิทัลของพระไตรปิฎกเนี่ยเริ่มมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุค แปดสิบ กับโครงการที่ต้องเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกอย่าง BUDSIR จนมาถึงยุคปัจจุบันที่เรามีแอปพลิเคชันในมือถือกันแล้ว แต่โลกกำลังเรียกร้องก้าวต่อไปที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ คือไม่ใช่แค่การมีคลังข้อมูล แต่เราจะสร้างคลังปัญญาที่สามารถโต้ตอบและให้คำแนะนำกับเราได้ยังไงล่ะ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่ความแตกต่างของสองคำนี้เลยครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำสิ่งที่เรียกว่า digitization พูดง่ายๆก็คือการสแกนหนังสือเพื่อเก็บรักษากันมันหายเฉยๆ แต่วันนี้เราต้องก้าวไปอีกขั้น คือ digitalization ครับ คือการปลดล็อกข้อมูลที่อยู่ในนั้นออกมา เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ เพื่อสร้างวิธีการเรียนรู้แบบใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนเลย ส่วนที่ สอง ครับ เสียงสะท้อนจากผู้ใช้งาน หรือราคาที่เราต้องจ่ายจากเทคโนโลยีที่อาจจะล้าสมัยไปแล้ว คือเมื่อเทคโนโลยีที่มีอยู่ มันตอบโจทย์ไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ปัญหาทางเทคนิคนะครับ แต่มันคืออุปสรรคในชีวิตประจำวันของผู้คนที่อยากจะเข้าถึงธรรมะจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ พระภิกษุรูปหนึ่งกำลังเตรียมเทศน์ต้องการค้นหาพุทธพจน์สักเรื่อง แต่จำได้แค่บางคำ ระบบปัจจุบันกลับหาไม่เจอ หรือท่านกำลังอ่านอยู่ แล้วเจอศัพท์บาลีที่ไม่เข้าใจ อยากรู้ความหมายทันที แต่กลับต้องสลับแอปไปเปิดพจนานุกรมอีกตัว นี่คือความติดขัดเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของท่านเลยครับ ขยับมาที่กลุ่มนักวิชาการบ้างสำหรับกลุ่มนี้ความแม่นยำคือหัวใจสำคัญเลยครับ เขาต้องการอ้างอิงเลขหน้าที่ที่มันต้องตรงเป๊ะๆกับฉบับพิมพ์ หรืออยากจะเปรียบเทียบเนื้อหาความแตกต่างระหว่างฉบับต่างๆ ได้ในหน้าจอเดียวเลย ซึ่งเครื่องมือค้นหาแบบเดิมๆที่หาได้แค่คำที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ย มันไม่สามารถตอบโจทย์การวิจัยเชิงลึกแบบนี้ได้เลยค่ะ และสุดท้าย กลุ่มที่ใหญ่ที่สุด คือคนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับ กำแพงที่ใหญ่ที่สุดคือภาษาบาลีเลย คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยากค้นหาชื่อพระสูตรที่เฉพาะเจาะจงหรอกครับ แต่เราอยากได้คำตอบสำหรับปัญหาในชีวิต เช่น ทำยังไงให้หายเครียด ทำยังไงให้มีความสุข ซึ่งเป็นคำถามที่ระบบปัจจุบันยังไม่สามารถเข้าใจและให้คำตอบกับเราได้เลย มาถึงส่วนที่ สาม ครับ เมื่อเราเข้าใจปัญหาแล้ว ทีนี้เราลองมาส่องภูมิทัศน์เทคโนโลยีในปัจจุบันกันหน่อย ว่าตอนนี้เครื่องมือต่างๆ ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ย เขาทำอะไรได้บ้าง แล้วมันยังมีช่องว่างตรงไหนที่รอการเติมเต็มอยู่ พอเราเอาแพลตฟอร์มหลักๆ มาวางเทียบกันในตารางแบบนี้ ภาพมันจะชัดขึ้นมากเลยครับ คือแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็มีจุดแข็งของตัวเองนะ BUSIR นี่คือตำนานเลย เรื่องความแม่นยำต้องยกให้เขา e-Tipitaka นี่ก็สุดยอดมากบนมือถือ และใช้งานออฟไลน์ได้ดีเยี่ยม Sutta Central ก็เป็นเลิศด้านมาตรฐานสากล แต่เห็นช่องว่างไหมครับ คือมันยังขาดแพลตฟอร์มที่รวมทุกข้อดีเหล่านี้ไว้ด้วยกัน แล้วยกระดับด้วยการค้นหาแบบเข้าใจความหมายด้วย เอ ไอ ครับ และนี่แหละครับ ส่วนที่ สี่ คือคำตอบของช่องว่างทั้งหมดที่เราเห็นมา นั่นคือการสร้างฐานความรู้อัจฉริยะ ที่มันไม่ได้แค่ เก็บข้อมูล แต่เข้าใจข้อมูลด้วย หัวใจของเทคโนโลยีนี้ก็คือ เอ็น แอล พี หรือ Natural Language Processing ครับ พูดง่ายๆก็คือการทำให้คอมพิวเตอร์มันเข้าใจภาษามนุษย์นี่แหละ ลองนึกภาพ เอ ไอ ที่สามารถอ่านภาษาบาลีที่เขียนติดกันเป็นพืดยาวๆ แล้วแยกออกมาเป็นคำๆให้เราค้นหาได้ง่ายขึ้น หรือช่วยวิเคราะห์รากศัพท์ให้เราเข้าใจความหมายได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นี่คือการใช้ เอ ไอ มาทลายกำแพงทางภาษาอย่างแท้จริงเลย แล้วนี่คือตัวอย่างที่โอ้โห เห็นภาพชัดที่สุดเลยครับว่าพลังของมันต่างกันขนาดไหน ดูทางซ้ายนะครับ แบบเก่า พิมพ์ไปตรงๆเลยว่า วิธีจัดการความเครียด ผลลัพธ์คือไม่พบข้อมูล เพราะคำว่าเครียดมันไม่มีในพระไตรปิฎกนะครับ แต่ดูทางขวา แบบใหม่ พิมพ์คำถามเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ ระบบมันไม่ได้หาแค่คำครับ แต่มันเข้าใจว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ แล้วมันก็ไปดึงเอาพระสูตรที่ว่าด้วยการระงับวิตกมาให้แทน นี่แหละครับความแตกต่าง มันเข้าใจเจตนาไม่ใช่แค่ตัวอักษร มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ส่วนที่ ห้า ปัญญาเพื่อยุคสมัยใหม่ แน่นอนว่าวิสัยทัศน์จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็คงไร้ความหมายถ้าไม่มีแผนการที่ชัดเจนและจับต้องได้ เรามาดูกันครับว่า เส้นทางสู่เป้าหมายนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างไร แผนงานถูกแบ่งออกเป็นระยะอย่างชัดเจนเลยครับ เริ่มจากระยะสั้น คือการสร้างชุมชนก่อนเลย แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เวอร์ชั่นแรกที่ตอบโจทย์ความต้องการหลักๆ ให้ได้ จากนั้นในระยะกลางค่อยเริ่มผนวกเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงเข้ามา แล้วก็สร้างเครือข่ายความร่วมมือในระดับนานาชาติให้แข็งแกร่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ มันยิ่งใหญ่กว่าการสร้างซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ แต่มันคือภารกิจในการรับไม้ต่อทางประวัติศาสตร์ เพื่อส่งมอบมรดกทางปัญญาที่ล้ำค่าที่สุดของเรา ให้ยังคงอยู่และเป็นประโยชน์ต่อไปในโลกยุค เอ ไอ และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดตามกันครับว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้นไปหมดแบบนี้ เราจะทำยังไงให้ปัญญาญาณที่ล้ำค่าที่สุดของเรา ไม่ใช่แค่ถูกเก็บเอาไว้ แต่ต้องถูกเข้าใจและส่งต่อไปถึงคนรุ่นหลังได้อย่างมีความหมายที่สุดครับ